สวัสดีค่ะ ในส่วนของเนื้อเรื่องเนาะคุณก็สำหรับอันนี้เป็น quest ภารกิจบุกเบิกนะคะ บินล่องสู่แดนเซียน part ที่2นะ เป็นผจญภัยในหมู่เมฆพลันตกสู่ Mara-Struck ในที่สุดเราก็มาถึงที่เซียนโจโหลฟูแล้วเซียนโจก็คือเรือลำใหญ่เนาะคุณ ซึ่งเรือลำนี้มันจะเป็นที่อยู่ของคนมากมายก็คือเหมือนเป็นดวงดาวย่อมๆเลย ซึ่ง ก็คือเรือชื่อเหลือฟูเนี่ยมันคือหนึ่งในเรือใช่ไหม ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ ถ้าเข้าใจผิดขออภัยด้วย คือแต่กลับมีเพียงท่าเรือที่ว่างเปล่ารอคอยและให้การต้อนรับขบวนรถไฟอยู่ คุณคาฟก้าอ้างว่ามีสเตราดอนดวงหนึ่งตกมาตรงนี้ แต่ที่นี่ก็กำลังตกอยู่ในหายนะ ท่าเรือที่ถูกปิดข้างหน้านี้ดูเหมือนจะเป็นเครื่องยืนยันถึงสิ่งที่เธอพูดได้ดี แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ เราที่เป็นผู้บุกเบิกก็ยังต้องตรวจสอบสถานการณ์ให้ละเอียดอยู่ดีอ้าวใคร <laughs> มันไปต่อไม่ได้มันมาเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เราต้องเข้าไป ตอนนี้คือในแมปคือเรา teleport มาตรงนี้เนาะคุณ มันชื่อแล้วเราต้องไปที่อ้าว ไม่ท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้วไหมอ่ะ คุณเวล คุณหยางฮะ
おじちゃん、
คุณหยางตรงนั้นมีคนบาดเจ็บ
怪我をした人がいる。
ใช่ ใช่คุณหยาง คุณหยางอันนี้อะไรอ่ะ <laughs> ตีไว้ก่อน อ๋อ อันนี้ฟื้นพลังงาน โอเค ที่เราอาจจะใช้ ตัวที่มันหลากหลายตัวหน่อยนะคุณ นี่แน่ ตีไป เข้า quest กันดีกว่าคุณ มา โห จริงๆเกมนี้เขาก็ทำฉากได้สวยนะ ไม่แพ้กินชิน เอาเขาก็ค่ายเดียวกัน <laughs> แล้วนี่คือใคร นายเป็นใคร คือเป็นคนเป็นทหารของที่นี่เหรอคุณ
あっちこっちに怪我人がいるよ。
ที่ไหนก็มีแต่คนบาดเจ็บนะ เอากดผิดมันคนละเกม
周囲に残された痕跡からして
อย่าเพิ่งกังวลไปเพราะดูจากร่องรอยรอบๆนี้แล้วดูเหมือนจะไม่มีชาวเมืองที่ประสบภัย
一般人は殺されていないようだ。清州は脅威と戦うための兵士だけを残して、
เซียนโจน่าจะอพยพคนในท่าเรือได้ทันเวลา
他の人を空港から避難させたようだ。
เหลือไว้ก็แต่ ทหารสำหรับต้านวิกฤตเท่านั้นแต่ monster ที่ถูกกัดกร่อนนี่มัน
だがこの侵食を受けたモンスターたちは一体。
ไหนอะ monster ไหนฟะ ตรวจสอบ เราตรวจสอบก่อนหนึ่งไหน
俺に
ไม่ต้องสนใจฉัน ข้างหน้านั่นนะนะ
構うな。
ขอสนใจหน่อยใส่ใจ
俺に。
เอาทุกคนพูดเหมือนกันหมดได้ยังไงเรา นี่พูดไม่ได้ อันนั้นพูดได้ โอเค มันกล่องมันโกดังนี่ว่ะ เอา monster ระวังนะเราไม่เคยเจอเจ้านี่มาก่อน
気をつけろ。見たことのない生物だ。
เดี๋ยว <laughs>
おじちゃんの指示に従うよ。
สั่งมาได้เลยคุณหยาง ให้เราทำอะไรอ่ะ
ようこそ凡人のステージへ。
เอา เราว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ようこそ凡人のステージ。
ยั่วยุกันไปก่อนหนึ่งคน ตีไปเอาหนังสือฟาดเปลี่ยนตัวไม่ทัน <laughs> โทษ
匂いますね。
อ่ะเดี๋ยวเรา
知識は
เป็น
真理を探り、
ให้เขาออโต้ไปละกันนะคุณดูไปนะคะ
誤謬を根絶。
<laughs> มันอาจจะเร็วนิดนึงเนาะ จริงๆวิธีเล่นของอันนี้ ของเราไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากก็คือการที่ปล่อยมันออโต้แล้วเราใส่ของจัดของให้ดีเท่านั้นแหละคุณแค่นั้นค่ะ
同点研究超無。
<laughs> เกมนี้มันจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณชอบเนื้อเรื่องนะ
答えてみろ。
ค่อนข้างโอเคแล้วถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแบบว่า
マイナスだ。
ปั้นตัวละครอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ
計算通りだ。
โอเค ไปต่อ
停雲様、お下がりください。
คุณ ทิงหยุนทิงอิน
彼はすでに魔音の身に落ちています。
พวกเขากลายเป็นมาราสตักแล้วเขาไม่ใช่สหายร่วมรบกับพวกเราอีกต่อไป
もはや我々の戦友ではありません。
เกมนั้นกับนี้มันจะตัดสละแบบนี้กันอีกแล้วนะ คุณทิงอิน อ๋อ มาราสตักคือทหารเอาทิงอิน น้องเป็นจิ้งจอก ไม่น่าใช่น้องอุ้ยคน
すみません、お三方、ご助力ください。
มันกึดกึดนิดนึงขออภัยค่ะ พวกคุณที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ช่วยพวกเราหน่อยสิ เอ้า ได้เลย มาราสตักคืออะไรอ่ะ มันคือมีดอกไม้ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคุณ สู้จ้ะ
ありがとうございます。
คืนชีพ ไม่มีธาตุที่เกี่ยวข้องมีอันเดียวคือธาตุไฟ
英雄、美女を救うですね。
ขอบคุณฮีโร่ที่มาช่วยคนสวยนะ
ってうちらが言うセリフじゃない。
คราวหน้าต้องให้พวกเราพูดประโยคแบบนั้นสิ คือเธอเป็นคนพูดเองมันเลยดูแปลกชะมัด
美女って言う？
<laughs> เดี๋ยว คือมันมาราสตักเขาฟื้นฟูพลังชีวิตคุณ ไม่เป็นไรน้องกระต่ายเราเก่ง น้องกระต่วยเราเก่งมาก เรโชก็เก่งไม่แพ้กันค่ะ กล้ามเขานี้ใหญ่เชียว
停雲様、魔音の実はすでに消えました。
คุณทิ้งอิ่นมาลาสตักถูกกำจัดเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้ว่าบริเวณนี้ยังมีอันตรายอื่นๆอีกอยู่หรือไม่
しかし付近にはどんな危険が。状況は楽観できないか。
สถานการณ์ไม่ดีเท่าที่ควรโปรดกลับไปที่ Star Faring Commission กับพวกเรา
早く天白市に戻りましょう。
มันคืออะไรอ่ะ
はいはい、わかっていますよ。
ไฮรู้แล้วรู้แล้ว
でも、
รีบร้อนอะไรกันแล้วยังไม่ได้ขอบคุณผู้มีพระคุณเลยให้ไปดื้อๆแบบนี้มันเสียมารยาทนะรู้หรือเปล่า
恩人方にまだ感謝を伝えておりません。立ち去るのは、私は
ฉันคือ
ラフ天白市の商談の低音です。
ทิงอินน่าจะอ่านแบบเดียวกันเนาะคุณเหมือนอินจินอะไรประมาณนี้เนาะอีกเกมหนึ่ง
皆様の存命を聞いてもよろしいでしょうか。
แต่ว่าด้วย น่าจะ <laughs> ด้วยเกมเขาเป็นเกมค่ายนี้เนาะเป็นผู้แทนสมาคมการค้าของสไตล์แฟริงฮะเหมือนน้อง ซิงชิวอย่างนี้หรอไม่ใช่อันนั้นบ้านเขาแต่อันนี้เป็นผู้แทนเป็นสมาคมการค้าแห่งหลัวฟูโอ้ฉันขอทราบนามอันทรงเกียรติของผู้มีพระคุณหน่อยได้ปะ
存命って
นามอันทรงเกียรติเลยเหรอ
さすがに大げさでしょう。うちは美月なのか。
เกรงใจกันเกินไปแล้วฉันน่ะคือน้องมาร์ทนะส่วนคนนี้คือคุณหยาง
この人は幼おじちゃんじゃなくてベルトヨウさん。
ไม่ใช่สิคือเป็นเวลหยางแล้วก็คนนี้อะนะ
それから
เราชื่อของเราคืออัศวินเบสบอลแห่งกาแล็กซี่ไงล่ะ <laughs> หน้าตามั่นใจ
あら、銀河ダッシャー。
อ๋ออัศวินเบสบอล
かっこいいお名前ですね。
ฟังดูเป็นชื่อที่ห้าวหาญดีนะ
この人は
นี่
気にしなくていいよ。
คือจะไม่ต้องสนใจหรอกเวลาแนะนำตัวทีไรชอบมีลูกเล่นลีลาแบบเนี้ย
いつも自己紹介でふざけるんだから。
บอกชื่อปลอมๆไปก่อนเพื่อความปลอดภัยเอากดผิดโทษ
もっと早く言ってよ。
เดี๋ยวเธอน่าจะพูดให้ไวกว่านี้สิฉันบอกชื่อจริงไปแล้วอ่ะ
自己紹介しちゃったじゃん。なるほど。
อย่างนี้นี่เองขอบคุณที่มาช่วยเรานะถึงฉันจะมีบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็ตาม
お助けいただきありがとうございました。でも、星座界は全面封鎖されてい るはず。
Starship Haven ถูกปิดอยู่และทุกคนก็ไม่ใช่คนของเซียนโจ
泉州のものではない皆様がここで何をされているのですか？
งั้นฉันถามหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
納得できる説明がない場合、
ถ้าไม่สามารถอธิบายได้แล้วก็ฉันคิดว่าเหล่ากองอัศวินตรงนี้จะต้องพาทุกคนออกไปจากที่นี่นะ
こちらの怖い雲騎軍の方々にエスコートされることになります。
俺たちはずっとこちらの空港に停泊したいと呼びかけていたんだ。
เราแจ้งขอเทียบท่าที่ท่าเรือตอนแรกยังไม่มีการตอบสนองอะไรแต่จู่ๆก็มีคนเปิดเจ็ด
最初は何の反応もなかったんだが、
ประตูหยกให้
突然誰かが玉界門を開けてくれてな。
แล้วพอเข้ามาในเซียนโจเราก็ไม่เจอใครเลยต้องเดิน
泉州に降り立った後は
หาไปตามทางนะ
人を見か
ありえません。
เป็นไปได้ยังไงอะเรือของฉันเข้ามาในท่าเป็นลำสุดท้ายนะ
私の船が最後に入港した後、玉界門は閉じられ、
หลังจากนั้นน่ะประตูหยกมันก็ปิด
停泊使は星座界を完全に封鎖しました。
แล้วที่ Skyfaring Commission ก็ปิดกั้นที่นี่จนหมดแล้วด้วย
俺は嘘は言っていない。玉界門の開閉記録を確認すればわかるだろ
ทางนี้ไม่ได้โกหกนะ ถ้าเซียนโจตรวจสอบบันทึกการเปิดประตูหยกอีกครั้งแล้วก็จะรู้เอง
う。門を開けた人が何も言わなかったから、
คนที่เปิดประตูให้ไม่มีการส่งเสียงใดๆเลยสักนิดก็เลยคิดอยู่ว่าเป็นผีหรือเปล่านะ
俺たちも訳がわからないんだ。
皆様は
พวกคุณมาจาก Astral Express ใช่ไหม
星球列車の？
เอ้ารู้จักเหรอ แต่เราพยักหน้านั่นสิทำไมถามไม่ควรถาม
俺たちを知っているのか？
もちろん知っています。
เราก่อนไม่ถามเขาก่อนเหรอ ได้ยินชื่อมานานแล้วล่ะ
ああ、
เฮ้ยแต่พวกคุณมาไม่ถูกจังหวะเท่าไหร่เลยนะตอนนี้ที่เซียนโจอ่ะมันเกิดเรื่องขึ้น
皆様は訪れる時期を誤りましたね。今、泉州では予想外のことが起き、
เราก็เลยไม่ค่อยเหมาะที่จะรับแขกเท่าไหร่ไม่ว่าจะมาเที่ยวมารับการรักษาหรือมาทำการค้าตอนเนี้ย
お客様をもてなすことができません。それどころか、観光も治療もビジネスも安全を考慮して、皆様は早急に星座界の中枢に避難した方がいいでしょう。
ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนั่นแหละ เพื่อความปลอดภัยทุกคนรีบอพยพไปที่ศูนย์กลางของ Star Cliff อาจมันอาจ Star แบบ
停泊使のトップである玉空様のもと に案内し、
S ด้วยไหม Star Cliff ไหมคุณ Star Cliff ไม่ใช่มั้ง
判断は彼女に任せようと思います。
ตรงนั้นน่ะอพยพไปตรงนั้นให้เร็วที่สุดเถอะเดี๋ยวฉันจะพาไปพบท่าน ใครเนี่ยยูกล่อง ผู้ดูแล สมาคมการค้า Skyfaring นั่นแหละคุณจากนั้นให้เธอเป็นคนตัดสินใจ
泉州で起きたことについて、
เรื่องที่เกิดขึ้นในเซียนโจพวกเราพอจะรู้อยู่บ้างคุณทิงอินที่เราเดินทางมาในครั้งนี้ก็เพื่อ
俺たちも少しは把握している。テイウンさん、俺たちは泉州にある性格の
ช่วยเซียนโจผนึกสเตลารอน
助けていただいた時から皆様は善人だと思っておりまし
ฮ่าตอนที่ทุกคนมาช่วยฉันก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนเป็นคนดีมีน้ำใจแต่น่าเสียดายที่ว่าทิงอินคนนี้ทำอะไรไม่ได้มากนะคะ
た。しかし、私にはどうにもできません。
ถึงยังไงพวกคุณก็เป็นคนต่างถิ่นถ้ายังไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับการ
皆様は部外者です。玉空様の許可がない限り
ที่ก็ยังไม่มีใครกล้าตัดสินใจโดยพลการ
誰も好きですが、
แต่ไม่ต้องห่วงนะ
心配なさらないでください。玉空様はお優しい方ですので。
ท่านยูกงนะเป็นคนใจดีทุกคนตามฉันมาเถอะค่ะ เอาอีกแล้วไปยังเป้าหมายภารกิจไปต่อสิคะ
さっきのモンスターたちは。
monster ที่ถูกจัดการไปเมื่อกี้อะนะ ใช่ถามเลย
彼らはモンスターじゃない。
พวกเขาอะไม่ใช่ monster นะ
モンスターではありません。
ผู้มีพระคุณนั่นไม่ใช่ monster ค่ะแต่เป็น
あれは魔音の実です。
Mara-Struck อ้าวอ่านต่อเราอยากตรวจสอบตรงนี้คุยกันเสร็จยังอะ เศษน้ำแข็งที่ยังไม่ได้ละลายมันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เศษน้ำแข็งที่ส่องประกายด้วยแสงประหลาดแบบนี้ มันต้องมาจากหญิงสาวคนหนึ่งที่คุณรู้จักแน่ๆ คนไหนดีนะ <laughs> ไป อันนี้มันเสริม นี่นะโทษอ๋อไม่มันนี้มันเป็นวาร์ปโทษอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมมันดูแปลกกว่าชาวบ้าน อ๋อโอเคไม่ได้ ตอนเถิงมาดินายไม่มาเราเลยเอาอันนี้มาแทนอ่ะโอเคปะล่ะ ไม่มีกล่อง กำลังจะแบบไม่มีกล่อง
急に立ち止まってどうしたの？
ทำไมจู่ๆถึงหยุดตรงนี้เรา
少し皆様に
กดผิดอีกแล้วคุณขอโทษค่ะ
手伝ってほしいことがあります。
ไม่มีอะไรอยากให้ทุกคนช่วยอะไรนิดหน่อยอ่ะ
手伝う？
เอ๊ะช่วยอะไรอ่ะ
うちはやらないからね。
ไม่ฉันไม่ทำมาทำให้ระวังแล้วเดี๋ยวคุณจะสั่งพวกอัศวินมาจับเราอะดิ
気をつけないとすぐに雲騎軍の。ああ、
โอ้ยเมื่อกี้แค่พูดไปงั้นนะอย่าใส่ใจด
さっきのは私の失言です。本気にしないでください。
ี ดูหน่อยสิตรงนั้นน่ะทางข้างหน้ามันถูกขวางไว้อย่าเห็นปะเนี่ยฮะ
ほら、おそらく駐
พวกทหารคุ้มกันคงเป็นคนย้ายตู้สินค้าพวกนั้นเอามาขวางไว้แน่เลยอ่ะ
屯していた兵士がコンテナを集めてバリケードにしたみたいです。ご
จ้ะแล้ว ให้เราดันมันออกเหรอหรือยังไง
冗談
ตลกนะตู้สินค้าใหญ่ขนาดนี้ให้ทุกคนออกแรงดันมันก็ไม่ขยับหรอก
を。こんな大きなコンテナ、ここにいる全員で押しても皆様の力を甘く見ているわけではありません。
ฉันไม่ได้ดูถูกความสามารถของทุกคนนะแต่ถ้าพวกคุณไม่ระวังแล้วเกิดบาดเจ็บขึ้นมาฉันก็รู้สึกผิดสิ
ただ、何かの拍子、私の記憶が正しければ、
ถ้าฉันจะไม่ผิดตู้สินค้าที่
気玉号のコンテナは操作台を使って移動させることが、皆様が操作台を見つけて
นี่จะถูกเคลื่อนย้ายโดยใช้แท่นควบคุมแหละ พวกคุณเก่ง มีความสามารถด้วย
操作してくれれば、
แค่ไปตามหาแท่นควบคุมและใช้งานมันเราจะได้เดินทางต่อไงเป็นไงง่ายปะล่ะ
私たちは先に進めます。どうです？
แล้วทำไมไม่ทำเองอะ
私はか弱く、
ฉันเป็นสาวน้อยบอบบางไม่มีแรงกำลังอะไรหรอกนะ
能力もありませんので。ほんと、人を使うのが上手だね。
เธอคงรู้หรอกว่าจะใช้คนยังไงอะเนาะ
ここさえ抜ければ、
<laughs> จริง แค่ผ่านตรงนี้ไปแล้วไปขึ้นเรือของสตาร์คลิปเฮเว่นจากนั้นพอถึงที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆไง
星座界にある船に乗れます。安全な場所に着けば、こそこそ。
ซื้อคนเธอจะซื้อใจเก่งซะด้วยเรามา ตรงนั้นมันทำไมมันถึงมีอะไรมันต้องขึ้นไปได้แล้วมันต้องมีกล่องปะคุณ มีแน่ๆปะ มีไหม รางวัลแด่คน อันนี้อะไรอะ เอาถีบสมบัติธรรมดา ไม่ได้เหมือนอย่างที่คิดไว้แต่ตรงนั้นนะ เรากระโดดไม่ได้เราต้องวิ่งอย่างเดียววิ่งก็ได้ฟะ เงี้ย เอาคนที่แบบว่า ที่สุดแล้วขายาวที่สุดแล้วในตี้นี้ มันก็สมบัติธรรมดาแต่เราก็ดีใจหน่อยละกันนะคุณอะ
アーカイブに関連する記述があったな。
ตรงนี้มันทำอะไรได้ไหมอะเฮ้ยเรา ตอนเถิง นายเหยียบ <laughs> นายไม่เหยียบบนแพลตฟอร์มเหรอ <laughs> หรือว่ายังไง ปาคุณ เดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้โธ่เฮ้ย
そういえば、あんたいろいろ
คุณน่ะพูดซะหน้าปะ โทษมันเราใช้หมดแล้วโอเคจุดอ่อนนี้ไปก่อนอะตีเล่นซะเยอะเลยคุณขอโทษค่ะ
言ってるわ。私がやるのです。
<laughs> เราไม่มีตัวที่มันสามารถทำลาย monster ตามรายทางได้เนาะแล้วก็ถ้าวิ่งก็จริงๆถ้าวิ่งก็ว่าได้ก็ได้นะคุณแต่ถ้าแบบ
真理を探り、
มันไม่พ้นมันก็เข้าฉากนี้อยู่ดี
誤謬を根絶。
แต่มันก็โอเคนะเราก็ฟาร์มของไปด้วยได้ของนู่นนี่อะไรเล็กๆน้อยๆเหมือนเวลาตีกิกกี้อะคุณ แต่มันจะน่ารำคาญนิดนึงมันฟื้นชีวิตมาอีกแล้ว อย่าฟื้น
万
นายแกะใบไม้ออกแล้วนายแกะตั้งแต่แรกเลยไหมล่ะ
次。
ทำไมไม่แกะ แน่จริงแกะใบไม้ออกตั้งแต่แรกดีเมื่อกี้เลยไม่ได้ดูเลยว่าเขาพูดอะไรกัน
過ぎ去ったことは重要ではない。
ว่า ตามหาแท่นควบคุมหมอ อันนี้ไง นี่ใช่ปะแท่นควบคุมมา เคลื่อนไปทางขวา แล้วเราก็จะเหยียบได้ไงล่ะ ไม่เคลื่อนแล้วออก จีเนียส อ๋อมีต่อ ว่าเคลื่อนไปทางซ้าย เฮ้ยหีบสมบัติออกจ้ะ เสร็จแล้วเราอันนี้เรา
旅をし
先ほど言っていた性格ですが。
ทำลายได้ไหม สเตลารอนที่พวกคุณพูดถึงเมื่อกี้นะคะ
君は泉州の天白市に所属している。
ทำไม คุณเป็นคนของ Star Faring Commission แห่งเซียนโจน่าจะรู้ถึงภัยสเตลารอนเป็นอย่างดี
性格の脅威については知っているはずだ。
นี่อะไรอ่ะคุณ
あ、はい。
อ่ะใช่แล้ว
私はいろんな星に行っているので、
ในฐานะที่ฉันเป็นผู้แทน
性格の侵食による惨状も数多く見てきました。
อ้าวไม่ใช่ละ คือเคยไปดาวมาหลายดวงแล้วสถานการณ์น่าเศร้าที่เกิดจากการตัดก่อนของสเตลารอนนะ ไว้ค่อยมาไหมหรือว่าเรา ไว้ค่อยมา มันน่าจะมีอะไร something อะไรสักอย่าง <laughs> เป็นไอ้นี่แน่เลยอ่ะเป็นกิจกรรมเก่าหรือเปล่าคุณ <laughs> เราไม่ได้มาเล่นน่ะมีหุ่นยนต์สายตรวจอยู่ ไม่ให้เล่นนี่นะขอจิ้มก่อน ขอบคุณฮะสายตรวจเรา
汚れを払う。
โดนช็อตไปเรียบร้อยแล้วอ่ะไป คุณพี่สาวเก่งมากเลยฮะ
過ぎ去ったことは重要ではない。
ตัวล็อกประตู เอา อ๋อ เอาแล้วทางนั้นน่ะ แย่แล้วคุณมันมีมาสองตัว เราจิ้มตัวหนึ่งมันก็จะไปจิ้มอีกตัวหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งมันไม่โดนเป็นจุดอ่อนนะดิ
気を
ไป <laughs> เกมที่ออโต้ได้นะ
同天元気
<laughs> ชีวิตเราก็จะพูดแบบสบายใจไงล่ะ
超無一テスト
ไปเทสกันโดนกันไปปาช็อกกันไปนะคุณตรงนี้
マイナスだ。
หนังสือฟาดกันไปอ้าว อย่าตีเรา จะไม่ได้ดีมันเป็นเกม turn-based มันก็สลับกันตีอยู่แล้วเฮ้ยเขาระเบิดตัวเองด้วย มันจะมาเป็น wave ๆนะคุณ
過ぎゆく。
ดีจัง เป้งกันไป จะ ulti เปลืองดีเวลาแบบนี้ ulti หรือทำไมเราทำไมไม่เก็บไว้ใช้รอบหน้า มัน auto อ่ะคุณ นี่คือเขา มันฉากใครมานั่งเก้าอี้แบบนั้นมานั่งกันได้ด้วยเหรอ ไปอย่าสงสัยเยอะเลยขวานี้มีอะไรไหมคะ แบบว่ามัน มี monster มีแต่อันนี้อ่ะเราเก็บอันนี้มาอันนึง จริงๆมันน่าจะมีตัวอะไรนะคุณ มีไหม มีอันนี้ให้เล่นด้วยอ่ะตรวจสอบกำลังชาร์จ กำลังมุ่งหน้าไปยังจุดรับของอ๋ออันนี้มันเหมือนกับว่าคุณถ้าเรา พามันไปถึงปลายทางเนาะมันก็จะ
匂い汚れを払わん。
มอบของให้เราซึ่งเป็นหีบสมบัติหรืออะไรก็ว่ากันไป ซึ่งเราชอบมาก
答えてみろ。
จริงๆถ้าเล่นก่อนนะเนี่ยคือเล่นอยู่ที่นู่นมันจะเป็นที่อีกดาวดวงหนึ่งอะจาริโอซิกเนาะคุณมันจะเป็นหุ่นอีกแบบหนึ่งนะคะไม่ใช่เจ้าตัวนี้
万象。急ぎすぎる。
แต่น้องก็น่ารักเหมือนกันนะ นี่เราจิ้มขอจิ้มหน่อย เอามันไม่โดนจุดอ่อนตัวนี้มันไม่โดนอ่ะไม่ได้
私清ら。
เปิดมาแล้วออโต้ให้เราเลยได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่ต้องมากด เป้ง มันบาช็อกกันต่ออย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวรอน้องกระต่ายกระโดดกอง
これで匂いがマシになりました。
นายมาต่อได้หรือยัง ตัวนี้ไป เราต้องแต่เราต้องหิ้วน้องไปด้วยคุณ เราต้องหิ้วน้องเรื่องของเรื่องคือถ้าไม่หิ้วน้องมาน้องไม่มา อันนี้มันกิจกรรมใช่ไหมตรวจสอบไหม เฮ้ยอันนี้เราเคยเล่น เราน่าจะเคยเล่นแล้ว ไหนขอเล่นดูก่อน สอดคล้องกับแผ่นสองด้านนี่ไงล่ะอันนี้สามารถแบบเหมือนสลับได้แล้วหมุนเนาะคุณอันนี้เปลี่ยนมุมมองได้นะคะตรงนี้เรา หมุนอันนี้ เราต้องหมุนอันนี้โอเคหมุนอันนี้มาก่อนเสร็จแล้วให้สีเขียวมันอยู่ตรงนี้เนาะแต่ทีนี้สีเขียวอันนี้หมุนมาตรงนี้ ก็จะได้สองด้านเพราะว่ามันต้องมีสีเขียวสองอันโอเคเรียบร้อยขอบคุณฮะ
勝利。綿密な分析に。
ได้สมบัติมา ได้รับไอเทมแล้ว
すがすがしい気分です。
โอเคน้องไป น้องเอาอะไรอ่ะ ไปยังถึงยังรอจนกว่าการรับจะเสร็จสมบูรณ์ เอาต้องพากลับไปด้วยเหรอฟะ น้อง <laughs> น้องกลับดีๆดิ น้องกลับดีๆนะ มีหุ่นสายตรวจเอาน้องไปไหนอ่ะ น้องไป มันเห็นเราเลยน้องอย่าให้มันเห็นเรา ตรวจเจอสิ่งกีดขวางข้างหน้าโอเคตัวล็อกประตูเปิดประตูให้หน่อย วันแล้วอะไรเนี่ยน้อง น้องมา มีความเสี่ยงสูงอะไรยังไม่มี <laughs> น้องเราจัดการไปหมดแล้ว เสี่ยงสูงอีหยังเนาะ ขอบคุณในความช่วยเหลืออย่างจริงใจขอบคุณที่ดีที่สุดคือ กล่องไงล่ะขอบคุณครับ
古いもの、新しいものも取り入れましょう。
แหม แล้วเรากลับยังไงอะเนี่ย อันนี้วิอันนี้ โอเคเปิดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังอันนั้นมันฮิวได้ มีใครจะมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้อีกแล้ว อ๋อขอบคุณฮะ ยังไม่ได้รับเลยฮะวันนี้ <laughs> ไปเนื้อเรื่อง ถึงไหนแล้ว <laughs> เอากล่องก่อนดิกล่อง โหแล้วนั้นนั่นคืออะไรอ่ะ
すがすがしい気分です。
ทิ้งอิน แล้วอันนั้นก็ด้วยอ่ะ คนละตัวได้ไหมอ่ะ
みんな構えるんだ。
มา ทุกคนระวังให้ดีเตรียมตัวให้พร้อม
露光成就。うちに任せて。
これで万全だ。ようこそ凡人。
เอาปันไอ้นี่เฉยเลย นี่แน่โจมตีก่อนผิดตัวไม่เป็นไรมันบัฟได้คุณโอเคเริ่มไม่ต้องเริ่มแล้วอ่ะนายช่วยนายอย่าเรียกพวกดี อุ้ยเรามีตัวที่สามารถโจมตีได้2ตัว ก็คือคุณเรโช กับตันเหิง
同点元気
แล้วน้องก็จะจิ้มไป
超無一角。
จิ้มตัวตรงกลางนั่นแหละ ใช่
真理を探り
<laughs> เอาต่อท็อป
誤謬を根絶。
ตุ้ม <laughs> ปาช็อก เอาไปต่อ ไม่อย่าให้มันตีเรา
万
อย่าให้มันตีเราไม่ได้หรอกมันก็ตีเรามาแต่เราจะได้รับฮิวไงล่ะนี่ง้ำ ปาช็อกไปอีกที น้องกระต่ายกระโดด ไม่มีอันติหมดแล้วเนี่ย
答えてみろ。
จิ้มไป
マイナスだ。
แบบ นี่ก็ มาแบบอะไรนะ โอ้โห
汚れを払わん。
อย่าจิ้มเราแรง นี่นะ ต้องรอ เคาะโลกกันอีกที คือแบบเขาโจมตีเป็นต่อเนื่องมันดีมาก
ここまで大変な道のりでしたね。
ระหว่างมาที่นี่ลำบากชะมัดเลยขนหางร่วงไปเยอะเลยเนี่ย
尻尾の毛もかなり抜けちゃ想定外の出来事の連続ではありましたが、
หางแสนสวยของฉันจ้า <laughs> ถึงจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างทาง
なんとかなりました。
แต่ก็โชคดีที่สุดท้ายไม่มีอะไรผิดพลาดนะเนี่ย
皆様、これが私の言っていた船ですよ。
คุณดีดูสินั่นไงเรือที่ฉันพูดถึงอ่ะ เยี่ยมเราขับมันเองฮะ
皆様の手を煩わせる必要はありません。
จะลำบากผู้มีพระคุณได้ยังไง ในฐานะผู้ที่เป็นตัวแทนการขับเจ้าเนี่ยเป็นหนึ่งในทักษะที่เราต้องมี
節都市として精査の操作は必ず心配なんてしてなかったけど、
ตอนแรกฉันไม่กังวลนะแต่พอเห็นท่าทางที่มั่นอกมั่นใจขนาดนั้นก็เริ่มหวั่นใจแหละ
彼女の自信満々な姿を見たら。しっかり座っていてくださいね。
ขอให้ทุกคนโปรดนั่งประจำที่เราจะออกเดินทางกันแล้ว
出発しますよ。
ได้รับไอเทมจดหมายที่บ้านที่ไม่ได้ส่ง อะไรเนี่ย ต้องรวบรวมอีกแล้วเหรอ ไปคุณเอา เราได้นั่งแล้วไหนนั่งยังไงอ่ะ ไม่ให้เห็นด้วยว่านั่งยังไงเห็นแต่ว่าไหลไปยังไง ว่าไม่ได้ทำแอนิเมชันไว้อะดิ <laughs> ว่าไปนั่น มีการแบบโหลดกันไม่ทันเกิดขึ้นนะคะมันจะมีกึกๆนิดนึงขออภัยคุณ ไม่มีใครเลยเหรอ
では、
เอาล่ะในนามตัวแทนของ Skyfaring Commission ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
私が天白市を代表して挨拶させていただきますね。
Starcrypt Haven นะคะ
ラフ泉州の空域、
ที่เซียนโจหลัวฟู
航行、
ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบินการเดินเรือและการค้าล้วนอยู่ภายใต้ขอบเขตของเราก็คือหน่วยงานของเขาซึ่งเป็นหนึ่งใน6ฝ่าย
貿易に関することはすべて六市からなる天白市が行っています。
ใน6ของฝ่ายกิจการแห่งหลัวฟูและในฐานะเรือที่ใหญ่ที่สุด ที่นี่ก็อยู่ภายใต้การดูแลของเราเช่นกัน
さすが、
สมกับที่เป็นผู้แทนอะไรสักอย่างเนี่ยพูดจาแบบฟังน่าเกรงขาม
なんちゃら都市。そういう話をしてると、なんだ、いえいえ。
ชมกันเกินไปแล้วฉันมีหน้าที่คอยรับนักธุรกิจที่เดินทางไปมาก็เลยต้องพูดคำพูดที่สุภาพเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา
私はここを訪れる商人をお迎えするのが仕事ですから。とにかく、ここまで来れば安全です。
เอาเป็นว่า มาถึงที่นี่ปลอดภัยแล้วนะ
本来なら皆様を案内すべきなのですが、
ปกติฉันต้องพาทุกคนไปเที่ยวชมรอบๆแต่ด้วยสถานการณ์
現在は非常時。
เราควรไปที่ Palace of Astrum
まずは指針宮に行き、
ก่อนเพื่อรายงานการมาถึงของทุกคนต่อท่านยูกอง
玉空様に皆様の来訪を。指針宮？
เอ๋ที่นั่นเหรอ
見えますか？
นั่นก็คืออาคารที่สูงที่สุดในเมืองและยังเป็นศูนย์บัญชาการของ Sky Firing Commission ด้วยอย่ามัวชักช้าอยู่เลยค่ะ
ここで最も高い建物です。あそこ が天白市の本部となります。
เรารีบไปกันเถอะ
早速。
เราขอแบบว่าพักก่อนไหม ตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ
あら、
<laughs> ไม่ใช่ว่าฉันรีบร้อนนะ
急いでいませんよ。
แต่กลัวถ้าท่านยูกองจะตำหนิฉันว่าฉันทำหน้าที่ได้ไม่ดี
ただ、玉空様に責められたら、なんで怖がるの？
นะมันน่ากลัวขนาดนั้นหรอไหนบอกว่าคนนั้นใจดีไง
優しい人だって言ってたよね。
六師に謁見するのなら
เราจำเป็นต้องเตรียมการบางอย่างก่อนที่จะไปเยี่ยมชมฝ่ายกิจการทั้ง6
準備が必要だ。テイウンさん、
แต่คุณทิงอิ่นวางใจได้เลย
俺たちに逃げる気はない。
พวกเราจะไม่ไปที่อื่นแน่นอนยังไงก็รบกวนคุณช่วยแจ้งการมาถึงของพวกเราก่อนอีกเดี๋ยวพวกเราจะไปรอที่ประตูของที่นั่นก็แล้วกัน
先に報告に行ってくれないか。俺たちは後から向かい、指針宮の入り口で待っ。
ทิงอิ่นว่าไง
わかりました。
ได้เลยค่ะ ก็เลยบอกมีการบอกลากันนิดนึง น้องห่างน่ารักมากอ่ะ แล้วก็เดินไปแบบค่ะ เดินไงคุณจะเดินอะไรอีกล่ะ
テイウンさんのペースについていけずに、
จิ้งจอกสาวคนนั้นน่ะทำงานเร็วมากสาวน้อยด้วยนะเพราะเขาอายุเยอะแล้วดิคุณยุนหยาง
俺が置いていかれるとは。暇な時間が長すぎたせいか。
<laughs> ฉันตามไม่ทันเลยสงสัยเพราะพักมานานเกินไป
今のうちに一息つこう。
ถือโอกาสนี้พักหายใจกันสักหน่อยดีกว่า
これがゆっくりできる最後の。
นี่อาจจะเป็นช่วงเวลาว่างเพียงช่วงเดียวของเรา เอาล่ะคุณยูกงคนนั้นอาจจะรับมือได้ยาก
何も敵対するわけじゃない。
เราไม่ได้ไปเพื่อรับมือกับเธอ
安心しろ。
แต่วางใจได้เราก็เปิดเผยตรงไปตรงมาอยู่แล้วด้วยไม่มีอะไร
俺たちに後ろめたいことはないんだ。
ベロブルグでもうちらに後ろめたいところがなか。
ต้องกลัว ตอนที่อยู่เบลเราบอกเราก็เปิดเผยตรงไปตรงมานะ แต่ว่า <laughs> ก็คุณทิงอินคงไม่ถึงขั้นเจ้าเล่ห์นะเธอแค่นึกถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นอันดับแรก
狡猾というほどではないが、彼女は常に利益になるかどうかを優先。正体不明の不審者に遭遇したら、
เมื่อเจอคนที่ไม่รู้จักตัวตนที่แน่ชัดการป้องกันไว้ก่อนก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
警戒するのは賢明な判断と言える。その後の慌ただしさは、
ส่วนเรื่องที่เร่งรีบ คงเพราะเธอกลัวว่าจะต้องรับผิดชอบและอยากรีบส่งต่อไปให้หัวหน้าละมั้ง
彼女は責任を取ることを恐れ、俺たちを
เอาล่ะงั้นไปเดินเล่น
少し落ち着け。
อย่ารีบร้อนสิ
前もって注意しておくが、
คงต้องบอกให้พวกเธอสองคนเตรียมตั้งรับไว้ก่อน
これから謁見だ。
การพบกับคุณยูกองจะต้องตั้งสติและ
気を緩めず。
ヨウおじちゃんは
คอยรับมือให้ดี
今回の謁見で
หาคนอย่างคุณกังวลว่าการที่เราเจอกับผู้นำของเซียนโจครั้งนี้
ベロブルグの時みたいなことを繰り返さないか心配してるの？
จะซ้ำรอยเดิมแบบเดียวกับที่เบโรบอกเหรอ หมายความว่าที่เซียนโจก็จะลงมือเหมือนที่โรงแรม
それはない。先週同盟はそんな無礼なことをしないだろ
ไม่หรอกสาพันธ์เซียนโจไม่น่าจะเสียมารยาทแบบนั้น แต่ตอนที่ยูกองเจอกับเราจะต้องยิงคำถามใส่รัวๆแน่เลย
う。だが、玉空という、なぜ俺たちがこのタイミングで泉州に来たのか。
อย่างเช่นทำไมเราถึงมาเลือกมาที่เซียนโจตอนนี้
俺たちはどうやって性格を知ったのか。
รู้ได้ยังไงว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับสเตเดรอนใครเป่าคอย
誰が俺たちに情報を提供したのか。
<laughs> ปล่อยข่าวปล่อย <laughs> โทษผิดปล่อยข่าวของเซียนโจถึงขั้นเกาหัว
返答に気をつけなければ、
อะไรนะ
警戒心や敵意を持たれてしまうはずだ。
ถ้าตอบแบบไม่ระวังแล้วก็จะทำให้พวกเราระแวดระวังและไม่เป็นมิตรขึ้นมา
行動するのがかなり難しくなってしまう。
ซึ่งจะทำให้สิ่งต่างๆยากขึ้นสำหรับเรา
やばいね。うちも彼女も口がうまい方じゃないし、
พออ่านเยอะๆแล้วมันสลับ ตัวอักษรพยัญชนะเกิดการผวนขึ้นมา
気を抜いたら間違ったことを言っちゃいそう。
ไม่ได้นะแย่แล้วเจ้าเดียมนักเดินทางทะเลอะทะล่าอยู่ด้วยพูดอะไรผิดไปแล้วก็ เธอเข้าใจผิดมากไปแล้วนะ เห็นไหมอะฉันพูดผิดอีกแล้ว
案ずるより産むが易しだ。
ไม่ต้องห่วงต่อให้ติดขัดยังไงก็มีทางให้ไปอะถึงเวลานั้นแล้วเดี๋ยวฉันตอบเอง
心配するな。受け答えは。
<laughs> ตัดบทด้วยเหรอ เอาได้รับหนึ่งข้อความ ผู้มีพระคุณขอถามอะไรหน่อยถามแม่ <laughs> ถามแม่ มีอะไรพูดกันดีๆอย่าตีกัน เริ่มเลยเราตีกับเขาก่อน พูดไปแล้วออกจะเสียมารยาทนะแต่ฉันสงสัยมากๆขบวนรถไฟมาถึงเซียนโจคงไม่ใช่แค่มาช่วยปัญหา ช่วยแก้ปัญหาสเตลลอนเท่านั้นใช่ไหม ทำไมรู้สึกว่าคำพูดเธอมีความหมายอื่นมันแฝงอ่ะ มันเข้าใจยากขนาดนั้นหรอคนเราจะทำเรื่องดีๆจากใจไม่ได้หรอ <laughs> ทำไมเราไปตัดพ้อใส่เขาอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็คนที่ยอมเสี่ยงอันตรายระหว่างการเดินทางข้ามกาแล็กซี่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมันหาได้ยากยิ่งกว่าออกซิเจนในสูญญากาศนะดีพอบรรดาคนใหญ่คนโตของเซียนโจได้ยินเรื่องการมาของพวกคุณก็อดคิดไม่ได้ว่าที่พวกคุณมาที่นี่เพื่อแสวงหาความเป็นอมตะหรือไม่ก็เพื่อสเตลลอน ความเป็นอมตะคืออะไรอ่ะ คือมันเป็นเรื่องต้องห้ามของเซียนโจใช่ไหมใช่แล้วที่เซียนโจเป็นบ้านของเผ่าพันธุ์อายุยืนยาวจึงมีพวก อีเซอร์ เอลิซีเดี๋ยวทิ้งวินแป๊บนึงอ่านไม่ทันคือมันแบบนับไม่ถ้วนเลยนะ Seeker นี่ก็คือผู้ค้นหาเนาะจากทั่วทุกมุมของจักรวาลที่อยากจะย้อนเรื่องราวในอดีตเพื่อค้นหาความลับในการอายุยืนยาวของชาวเซียนโจไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็ดันพูดเรื่องนี้ออกมาซะได้เสียมารยาทแล้วฉันน่ะเชื่อในความจริงใจของคุณนะผู้มีพระคุณแต่บรรดาคนใหญ่คนโตต่างก็คงจะคิดมากกว่าคนตัวเล็กๆอย่างฉันดังนั้นโปรดระวังตัวด้วยอ้าวเขาก็เป็นคนดีนี่ เผชิญหน้าอ้าวเราตัด quest อีกแล้วเหรอคุณ เราตัด quest แล้วใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ จริงด้วยคุณมันตัด quest แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักกันไว้ตรงนี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะเรานั่งได้ไหมอะอะไรเนี่ยเกมนี้นั่งก็ไม่ได้เหรออ๋ออันนี้กลับบ้านไปทางนู้นได้ด้วยเหรออ๋อกลับไปคนละ map ได้คือข้างล่างนั่นน่ะเหรอ ไม่น่าใช่หรือตรงนั้นตรงไหนฟะ <laughs> เรามาจากทางไหนนะคุณโอเคเอาเป็นว่าตัด part ตรงนี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะเสียงตรงนี้มันเงียบจังเลยอะคุณหรือเราหลีเสียงตัวเองไว้เหรอแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคุณสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ